สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ใน map Tower Defense แล้วคุณจะมารีวิวตัว Hourglass Speakerman ค่ะ โอเค ไปเริ่มกันเลยเฮ้เรามาอยู่ในด่านด่าน กิ้งห้าครับ โอเคนางพระเจ้าแหละ โอเคแล้วก็มาวางตัว แอควาสอะไร Speakerman ต่อไปเราผมจะเชื่อยังไงแล้วแต่ครับ Hourglass Speakerman ครับ เป็นตัวต้นเกมพัฒนาเมตห้าร้อยห้าสิบและก็ อายะ อายะสิบสองตีหนึ่งวิแต่มีที่ความสามารถมันก็คือ ตั้งเวลาคูดาวครับคือ มันจะเหมือนตั้งเวลาไว้แหละ Hourglass Speakerman คือความสามารถน่าจะ แค่นี้แหละแต่ฟูก็มาเล่นดักเก่าๆแล้ว เขากลับมาวนโอเค คือมันจะตั้งเวลาไว้มันจะตั้งเวลาไว้คือตอนที่แล้วนะ มันจะผ่านเว็บไป เว็บนั้นเว็บนี้แล้วรู้ว่าจะมีความสามารถอะไรมั่ง แต่ Hourglass Speakerman ครับ โอเค เป็นตัวที่ตี ตีป้อมเดียวป้อมเดียว เอ๊ะ ถ้าคุณไม่ได้ยินเสียงก็กลัวเสียให้ เสียงมันจะต่อธรรมดาแหละครับแต่อาค่าเวลาสี่ร้อย น้ำเม็ดสองพันและยี่สิบห้าตีหนึ่งวิครับ คือก็คือเด้งแรง ตีให้ต่างๆครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตีช้ามากต่างๆจริง เอ๊ะก็รอสักแป๊บครับเขาว่างเนี่ยตรงนี้ เอ๊ะ เอาไว้แล้วก็ผมเงียบเลย โอเคมันคูดาได้จะแปดหรือสิบหก ถ้าดูเวลาตัวว่ามันจะคือมันต้องเถียงมันว่าถูกเวว่ามันเป็นอะไร แต่ที่ความสามารถคืออะไร ให้พูดว่าเหตุเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ ต้นเกมก็ดีครับการเกมก็ได้อยู่ผ่านได้อยู่ครับ โอเค เป็นตัวที่ตีกลางๆไม่ได้ไม่ได้ตีช้ามาก โอเคว่าตีหนึ่งวิก็ตีฮะตีแล้วก็ตีวายอยู่แล้วครับตีกลางๆแหละไม่ได้ตีช้ามาตั้งเป็น ถ้าเป็นสกิลห้าว่าดีแต่ถ้าถ้าเป็นสกิลสองดีมากครับโอเค มาก็เหมือนครับคือต้องใช้ปัญหาแต่ตัวนี้ไม่ขัดสตันถ้ามันมีตัวไม่ขัดสตัน อามาค่าหนึ่งปัญหาโอเคน้ำเม็ด หมื่นสองสองสองเจ็ดดู ทีละค่าตัวยังกูเป็นว่าสามหมื่นครับน้ำน้ำเม็ดหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสามพันละครับเอ แต่จะตีวงสองวงครับคือวงกับเวลากับวง หลวงปองเดียง และคือต้องเป็นตัวช่วยด้วยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ตีตัวเดียว เป็นตัวที่ตีตัวเดียวครับไม่ได้ตีแบบเป็นหมู่ ตีจมตีเป้าเดียวแต่วงนั้นน่าจะไม่รู้ว่าหมู่ทำอะไรนะ น่าจะนับเวลาที่รู้ว่าถ้าโตเลตมา โอเค เพราะความสามารถน่าจะน่าจะใช้ยากหน่อยครับเพราะว่า มันก็จะเป็นตึงๆหน่อย จะไม่กับสตาร์นะหมอคำมันกับสตาร์ โอเค แล้วคุณมาได้เฟนมาหน่อยนะมาพี่เพราะว่าผมจะมา บวกมาไปเฉย โอเค โอเคสิบแล้วสิบแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มใช้เวลาละ เคพวกกี่ตัว ต่อเขาเขาเวลาแม่เนี่ยรักเขาเวลามันเสียงดังหน่อยแต่ก็อ่านทัน โอเคเวลาสิบวิละ โอเคต้องฟังดูเจตกิว สกิลความสามารถน่าจะงงหน่อยก็ผมก็น่าจะใช้ยากนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ ถ้าเป็น Speakerman นั้นไม่ใช่แบบตามผมนะมันเป็นแบบนาฬิกา นั้นก็อยากคือมันเป็น มันก็ พอไม่ได้ว่าท่านถึงชื่อเลยว่า โอ้ โอ้ไม่ได้ Speakerman โอเค แต่เป็นตัวที่เป็นตัวต้นเกมใช้ได้ครับเป็นตัว legend แต่น้ำเมดน่าจะ คือน้ำเมดหัวมากอะ แต่ ถ้าลองเอาไปบวกสยมน่าจะหมื่นสามนะครับ เอ๊ะ มาตึง ตึงตึงแหละ เพราะว่ามันเป็นตัวที่มันจะ มันต้องจะใช้ยากคือ มันต้องมันต้องใช้ไปใกล้ถ้าว่าตัวนั้น มันจะเวลาใหม่เลย คือมันจะนับเวลา คือทางคือก็เซฟใช้ยากหน่อย มันต้องถ้าตัวนั้นน่าจะ ก็ต้องใช้ยากหน่อยค่ะเพราะว่ามันต้องทำอย่างนี้หน่อย โอเคมันเวลามันนับแล้ว เพน้ำเพนอนมันนับหามาก อะไรเอาตัวช่วยนะ ยังไม่มีประโยชน์เลย <laughs> แต่ ถ้าลองดูว่ามันเน้นตัวเดียวเปล่าโอเค ถ้าเวลามันหมุนมันนี้ว่าถ้าถ้าเขาเลยเดินมาเนี่ยจะมันจะลดเวลาให้ค่ะเพราะว่ามันตัวที่ เจนจะเกี่ยวเนี่ยมาจากผมบ้านจะยาก ในไหนอ่ะก็จะเป็นสเต็ปละ เอเจ็ดละเจ็ดละ มันทีละตัวทีละตัวมันทีละตัว เขียนเริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มช่วยแหละโอเค พี่แล้วไม่ไหวก็ต้องขอไททันแฟน ไททันนันก้ามาดีกว่า ผมก็รู้ตัวนี้จะวางยากหน่อย โอเค หยิบ แต่ไม่ได้การสตาร์นะผมบอกไว้ว่าไม่ได้การสตาร์และก็เป็นตัวที่คือตัวเป็นตัวที่ของการเปลี่ยนหน้าแต่เวลามันใช้ยากครับเพราะว่า มันต้องใช้หัวดีมันเป็นตัวที่ใช้เวลามาคือมันคูลดาวน์นาน แต่ใช้แต่จะสกิลมันก็ใช้เวลานานด้วย คิวนี่มันน่าจะบวกของโบตัวไหนสักที่นี่แหละ แป๊บห้าละ ขอขายของนะพวกตัวขายฟอของลาแมนก่อน ว่าจะมีประโยชน์ไหม เฮ้ เขาเล่นมาเยอะแล้ว พี่โตมาช่วยหน่อย <laughs> แต่แต่ถ้าแฟนแมนนะ แฟนแมนมันมีลำโพงครับ <laughs> โอเค ดีแล้วสี่แล้ว เอาไปเหลืออีกสี่แล้วว่ามันเป็นตัวโอเคสามแล้ว เพื่อนไปใช้นานนานหน่อยโอเค แต่เป็นตัวแรกไปไม่ไม่แน่เป็นตัวคาสตาร์นะคะเพราะว่ามันเป็นตัวที่เนี่ย ยุ่งตีแรงหน่อย ทอสแป๊บ เริ่มเตือนแล้วเริ่ม เฮ้เริ่มเว็บเริ่มแบบ ตอนเด็กโอ้ใหญ่ฮะ ไปเวลานับแบบ ก็จะนับเวลาเนี่ย เอ๊ะ ถ้าท่านเหลือหนึ่งเป็นไรเปล่า เอ๊ะมันดูว่า เอ๊ะเหลือหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งแล้ว น่าจะดูอย่างฝูงมันจะเป็นอะไร โอเคปุ้งเรียบร้อยครับ อดสอบมากมันงงมากครับน่าจะเป็นระบบเวลา โอเคน้องอ้วนได้ฟังว่าเขาตัวระบบเวลา ถ้าทอเลตมาใกล้ๆมันจะระเบิด แล้วผมก็จะเอามาแล้วผมจะมาลองหัวบัฟดูว่าอันนี้คือบัฟศูนย์จุดศูนย์นะ คือเป็นในมันจะมี ท่าน แต่ตัวใหญ่ แต่ด้าน ใช้ได้แฟนแม่ โอเคแล้วก็เอาเอาของไม่มา เก็บน้ำเมดก็ดูว่าน้ำเมดมือสองอ่ะโอ้โห คือสนามยง เริ่มแก่แล้วมั้ง น่าจะตีน่าจะหมื่นสามแหละค่ะ เฮ้ เกมมือสามครับถูกสปีดก็ศูนย์จุดแปดศูนย์จุดเจ็ดแปดโอเค ตัวต้นเกมพูดให้ฟังให้เลยว่ามันตัวที่ใช้โคตรทางคือโคตรทางใช้ยากหน่อยเป็นตัวนับเวลาระเบิด แต่ตัวต้นเกมได้ไปต่อกลางเกมมาแล้วเด็กเกมต้องงงหน่อย คือมันจะเป็นตัวที่ที่ใช้โคตรโคตรทางยากหน่อย เป็นทางนับเวลาจะรู้จะขึ้นขนาดไหน เป็นตัวที่น่าจะคงน่าว่าที่เราเปิดกล่องนะผมว่าผมน่าจะไม่คุ้มนะเพราะว่า มันเป็นตัวที่ต้นเกมก็ดีอยู่แต่ แค่เวลามันมันจำเป็นแบบ แอล อี ใช่แต่ มันต้องโดนถอยแหละครับถ้าเป็นเลือดเลือดเลือดน้อยมัน มันก็มันก็ไม่นับมันต้องนับเลือดเยอะ เนี่ย เรื่อง เริ่มนับแหละ ถ้าเลือดเป็นล้านมันน่าจะได้อยู่ ก็จะมาทำเสียงดีหน่อย เพราะว่ามันเป็นตัวที่มันเกิดตัวต้นเกมของการเกม แต่ แต่ ผมให้เลยว่าถ้ามันถึงเวลาสัก สองหนึ่งมันต้องนับเวลาว่า มันทำน้ำเหม็นแรงไหม ขายหน่อย โอเค คูณไปละสองละ เย่ แต่นานแพ้เฮ้ ใช้เวลาคูณดาวนานหน่อย มันจะมีประโยชน์บ่เนี่ยโอเค ศูนย์ละศูนย์ละ และเรียบร้อย โอเค มาเยอะแล้วรู้ว่าจะสามารถระเบิดไหม โอเคเรียบร้อยครับ ระเบิดน้อยมากๆโอเค เป็นตัวต้นเกมแบบใช้ยากแล้วก็มันไม่มีประโยชน์เลยแต่ก็ขอเวลาเล่นดูสักครู่ค่ะ
Gosta de fazer orgia, essa novinha que tá na volanda gosta de fazer orgia, fica sentando em cima da piroca vinte e quatro horas por dia. Ela xerecada por cima da pica.
Speakerman ครับเป็นตัวที่ตัวต้นเกมก็ดีครับแต่ข้อเสียคือใช้ skill มันโคตรจะยากหน่อย มันมันต้องให้โดน toilet ต้องเดินมามั่งแหละครับ เพราะว่า Hourglass Speakerman นั้นเป็นตัวที่ต้นเกมก็ดีครับ แต่ ให้นั้นนะมาส่วนตัวนะเป็นตัวที่เกมดีก็เหมือนเหมือนเหมือนมันก็เหมือนคิวปิดแหละครับ แต่ คิวปิดมันเป็นตัวที่ตีเมนซิ่งกับเนี่ยตีทะลุได้จีและมีประโยชน์กว่า โอเคก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยเลยครับ ที่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ